รู้หรือไม่ เราสามารถเก็บชิ้นส่วนต้นไม้ไม่ให้เน่าเปื่อยได้นานหลายปีเลยนะ โดยสวนสัตว์อุบลราชธานีได้มีการจัดทำพรรณไม้แห้ง ไว้สำหรับการศึกษา อนุรักษ์ และวิจัย ให้กับผู้ที่สนใจได้เยี่ยมชม ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรืออพสทนั่นเองค่ะ อพสทคืออะไรคะ
ครับสวัสดีครับผมชานรงค์ธนนาธนชน รักษาการหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ครับ ที่ถามมาเมื่อกี้ก็คืออพสทคืออะไรนะครับ ก็คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่ง องค์การสวนสัตว์เนี่ยได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริตั้งแต่ปี 2541 นะครับ จนกระทั่งสวนสัตว์อุบลราชธานีได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2556 สวนสัตว์อุบลก็ได้ นำพื้นที่ทั้งหมด 1,217 ไร่ เข้าร่วมสนองพระราชดำริเช่นกันนะครับ รวมถึงเรายังมีพื้นที่ปกปักอีก 120 ไร่นะครับ ในการอนุรักษ์ พันไม้และตัวอย่างต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เพื่อให้บุคคลทั่วไปนะครับ รวมถึง เยาวชน นักศึกษา นักเรียนนะครับ และผู้สนใจเนี่ยเข้ามาได้รับทราบความตระหนักรู้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ให้กับประเทศคงอยู่อย่างต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อรู้จักอพสทและประโยชน์ของการจัดเก็บพันไม้แล้ว เชิญทุกท่านตามไปพบกับขั้นตอนการผลิตและจัดเก็บพันไม้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว siriyaporn onyone ชื่อเล่นป๊อปปี้ เจ้าหน้าที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตขั้นตอนการจัดทำพรรณไม้แห้งนะคะ เพื่อใช้ในการศึกษาอนุรักษ์และวิจัย ซึ่งพันไม้ที่เราจะนำมาจัดเก็บทำพันไม้แห้งนั้น สามารถหาได้ทุกแทบชนิดทุกสายพันธุ์ แต่วันนี้สวนสัตว์อุบลจะได้นำยางนามาใช้ในการจัดทำค่ะ เนื่องจากต้นยางนาเป็นไม้เฉพาะถิ่นที่พบได้มากทางภาคอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในสวนสัตว์อุบลราชธานี ซึ่งมีต้นยางนาอยู่ภายในพื้นที่สวนสัตว์ นับพันนับหมื่นต้น อีกทั้งต้นไม้ชนิดนี้ยังมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของประชาชน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยการนำเอาส่วนต่างๆของต้นยางนามาใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นการนำน้ำมันยางนามาทำเป็นเชื้อเพลิงในการหุงหาอาหาร ใช้ประโยชน์ในการทำซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เช่น การอุดซ่อมแซมรอยรั่วของเรือ เป็นต้น ที่สำคัญต้นยางนายังเป็นต้นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ทราบถึงความสำคัญของต้นยางนาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาชมการสาธิตการจัดเก็บชิ้นส่วนต้นยางนา เพื่อใช้ในการทำพันไม้แห้ง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ กับต้นยางนานะคะ ที่เราจะทำการเก็บชิ้นส่วนเพื่อเอาไปทำพันไม้แห้งนะคะ ในการเก็บต้นไม้หรือว่าที่เราจะเอาไปทำเป็นพันไม้แห้ง สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเก็บให้ครบทุกส่วน โดยเราจะต้องเลือกใบกิ่ง แล้วก็มีช่อดอกผลที่สมบูรณ์ เลือกขนาดลำต้นที่เหมาะกับการเก็บ ทีนี้เราจะมาทำการเก็บกันนะคะ โอ้ย ยานเด้ มองงามนะ ค่ะและตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนของต้นยางนาที่เราจะเอาไปทำพันไม้แห้งนะคะ ซึ่งเราจะต้องเลือกเอาใบที่มีความสมบูรณ์นะคะ ส่วนใบที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะทำการตัดแต่ง ออกไปนะคะ ในการนี้เราจะเก็บแค่ส่วนใบนะคะเพราะว่าช่วงฤดูที่เรามาทำการถ่ายทำนะคะ ดอกและก็ผลของต้นยางนาได้ร่วงไปแล้วเราก็เลยจะเก็บแค่ส่วนของใบนะคะ จากนั้นเราก็ นำใส่ถุง เก็บตัวอย่าง ซึ่งเมื่อเราทำการเก็บตัวอย่างแล้วนะคะเราจะต้องเขียนบรรยายลักษณะ คร่าวๆของต้นไม้ที่เราไปทำการเก็บนะคะเพื่อที่เราจะได้เอาไปอธิบายในการทำข้อมูลจากเก็บพันไม้ และสิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องทำการอนุรักษ์ต้นไม้อันนี้เราเด็ดต้นไม้เพื่อที่จะเป็นการศึกษาวิจัยในครั้งต่อไปแต่ถ้าเราได้ไปเที่ยวอุทยานหรือว่าได้เป็นไปบริเวณต่างๆเราก็ไม่ควรที่จะเด็ดต้นไม้หรือว่าเด็ดใบไม้เล่นนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนต้นยางนานะคะต่อไปเราจะไปทำ พันไม้แห้งที่ห้องปฏิบัติการตามกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะต่อมาเราก็มาดูวิธีการทำพันไม้แห้งกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำชิ้นตัวอย่างต้นยางนาที่เราเก็บมานะคะ จากนั้นเราก็ นำแท็กตัวนี้ก็จะระบุ ชนิดของต้นไม้วันที่เก็บสถานที่เก็บแล้วก็ชื่อผู้เก็บนะคะ เราก็นำมาผูกใส่กับ ชิ้นส่วนตัวอย่าง เพื่อป้องกันการสูญหายนะคะเวลาเราเอาเข้าไปอบ จากนั้น เราก็เอานำมาใส่ในหนังสือพิมพ์โดยจะต้องระวัง ไม่ให้ชิ้นส่วนตัวอย่าง อยู่ในกรอบของหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็จัดอย่าให้มันทับกันมาก จากนั้น เราก็ปิด แล้วนำไม้อัดมา ชิ้นส่วนของไม้อัดนะคะ ก็จะมีขนาด ให้เท่าพอดีกับกระดาษลัง จากนั้นเราก็นำกระดาษลัง มาวาง นำหนังสือพิมพ์ที่มีชิ้นส่วนตัวอย่าง วางลงไป ต้องระวังนะคะ เบามือ จากนั้นเราก็นำ กระดาษลัง ปิดอีกทีนึง แล้วก็ทับด้วยแผงไม้อัด จากนั้นเราก็จะใช้เชือกในการผูก ซึ่งจะต้องทำการผูกหัวท้ายนะคะ เพื่อยึดไม่ให้มัน หลุดออกจากแผงของ ไม้อัด ก็ต้องแน่นในระดับหนึ่งนะคะ หัวท้าย จากนั้น เราก็ต้องเช็คว่าเรา ผูกได้ดีหรือยัง โดยเราก็ขยับ ไม้อัด ถ้าแน่นไม่ขยับแล้ว เราก็จะนำไปอบในตู้อบลมร้อนขั้นตอนต่อไปค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำอัดไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่ในตู้อบลมร้อนนะคะ ซึ่งได้ทำการเซตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะอบไว้ทั้งทุกวันนะคะ เราก็จะใช้อุณหภูมิ 50 องศานะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เราอยากทำแต่ว่าเราไม่มีตู้อบเราจะทำยังไง ก็สามารถใช้ โดยการผึ่งแดดด้วยนะคะ ก็จะต้อง เช้าถึงเย็นแล้วก็เก็บแล้วก็ค่อยไปผึ่งอีก ทีนี้การเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนหนังสือพิมพ์ ถ้าเป็นพืชอวบน้ำเราก็ควรจะเปลี่ยนทุกวัน เพราะว่าหนังสือพิมพ์ก็จะได้ซึมเอาน้ำที่อยู่ในพืชออกมา ทีนี้อันนี้เราก็จะ อบไว้ประมาณ 3-4 วันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งพันไม้ที่เราทำเสร็จแล้วไว้ 3-4 วันนะคะ แล้วเราก็จะนำออกมา ส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเย็บตัวอย่างพันไม้ ซึ่งเราได้เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลงไปทำการเย็บเลยค่ะ และตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างพันไม้ที่เราได้เตรียมไว้ล่วงหน้านะคะ ก่อนการถ่ายทำ หลังจากที่เราเอาออกมาจาก เตาอบนะคะ เราก็จะค่อยๆเปิด ค่ะ แล้วก็จะได้ พันไม้อบแห้งที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะเย็บ เราจะต้องระวังนะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันโดนความร้อนแล้วพืชก็จะมีความกรอบ ดังนั้นเพื่อป้องกันการชำรุดนะคะ เราจะต้องค่อยๆทำ ต่อมาเราจะมาสู่ขั้นตอนการเย็บพันไม้แห้งนะคะ แล้วก็จะนำกระดาษ แล้วก็ทาบ ตัวอย่างพันไม้ที่เราเก็บมานะคะ อุปกรณ์ต่อมาก็คือจะมีด้ายกับเข็มนะคะ แล้วก็จะทำการเย็บ โดย การเย็บก็คือการยึดให้พันไม้ให้ติดกับกระดาษนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการศึกษาในครั้งต่อไป เราก็จะเย็บให้เป็นระยะนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนของพันไม้ที่เราอบแห้งมาเนี้ยมันสูญหายในระหว่างที่เราเก็บ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงก็คือ เวลาที่เราเย็บจะต้องใช้ มือที่เบามากๆนะคะ เพราะว่าใบค่อนข้างที่จะกรอบ
ไอ้พูดพูดพูดไปคนพูด
ค่ะ ตอนที่เราเย็บนะคะก็จะต้องจัดท่าของพันไม้ให้ อยู่ในกระดาษปอนนะคะ ให้อยู่ในขนาดในระยะที่พอดี เมื่อเราเย็บเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ ติดป้ายพันไม้นะคะ ข้อมูลที่ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างพันไม้แห้งที่เราจัดเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ต่างกับตัวอย่างพันไม้ที่มีความสดนะคะ เพราะว่าตัวอย่างพันไม้แห้งเนี้ยคือโดนความร้อน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำพันไม้แห้งถ้าบ้านไหนสนใจที่จะทำพันไม้แห้งและก็ไม่มีตู้อบนะคะ สามารถใช้ความร้อนจากแสงแดดได้ค่ะ มาติดใส่ ในกระดาษพันไม้ที่เราติดเย็บแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างพันไม้แห้งที่ใช้ความร้อนในการอบ จากนั้นเราก็จะนำไปเก็บใส่ในตู้กล่องที่จัดเรียงเป็นชื่อ วิทยาศาสตร์ตามอันดับหรือว่าตามวง ที่เพื่อที่จะเก็บไว้ให้ในการศึกษาและก็ทำวิจัยในครั้งต่อไปค่ะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในการจัดทำพรรณไม้ด้วยซิลิก้าทรายนะคะซึ่งซิลิก้าทรายตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นนะคะ ต่อไปเราจะมาดูอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. ตัวอย่างพรรณไม้ ซึ่งในการอบพรรณไม้ด้วยซิลิก้าทรายนะคะส่วนมากจะเป็นที่นิยมในการ จัดอบโดยเฉพาะส่วนก็คือจะมีใช้ดอกแล้วก็ผลนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกของยางนานะคะ ก็จะมีกล่อง แล้วก็ซิลิก้าทราย พู่กัน ขวดโหล มีป้ายติดพรรณไม้นะคะ คีมคีบหรือฟอเซต กาวแล้วก็ปากกา ต่อมาเราจะมาเริ่มขั้นตอน การจัดทำพรรณไม้แห้งด้วยซิลิก้าทรายนะคะ แล้วก็จะเปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็ใช้ซิลิก้าทรายเทลงไปรองพื้นนะคะบางๆ จากนั้นเราก็ นำ ลูกยางนาที่เราเก็บมานะคะโดยเลือกลูกที่มีความสมบูรณ์ วางลงไป ในกล่องโดยห้ามให้มันทับซ้อนกันนะคะ เมื่อเราวางลงเสร็จแล้ว เราก็ จะเทซิลิก้าทรายทับ โดยการเทก็จะต้องเทให้มันท่วมกับชิ้นส่วนตัวอย่าง เพื่อที่จะทำให้มันได้มีการดูดซึมได้ดีนะคะ แล้วก็ใช้ คีมคีบหรือฟอร์เซปในการ จัดให้มันอยู่ในท่าที่สวยงามนะคะ จะต้องระวังนะคะห้ามให้ชิ้นส่วนมันขาดหรือว่าชำรุด จากนั้น เราก็ปิดฝานะคะ ซึ่งระยะเวลาในการ ทำแห้งด้วยซิลิก้าทรายก็จะใช้เวลาอยู่ขึ้นอยู่กับพืชนะคะถ้าเป็นพืชที่อวบน้ำเราก็จะใช้เวลามากหน่อยทั้งนี้เราก็จะสามารถ เปลี่ยนซิลิก้าทรายได้นะคะอาจจะเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์ 3-4 วันครั้ง จากนั้นเราก็ จะติดป้ายพรรณไม้นะคะซึ่งเราจะต้องเขียนลักษณะต่างๆที่เราได้สังเกต เพื่อป้องกันการสูญหายนะคะ แล้วก็ติดลงบนฝากล่อง ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราได้จัดทำล่วงหน้าก่อนการถ่ายทำ2 อาทิตย์นะคะ เราก็จะนำ ขึ้นมาแกะแล้วก็ใส่ขวดโหลนะคะ ขั้นแรก แล้วก็เปิดขวดโหลขึ้นมานะคะ เราจะต้องเทซิลิก้าทรายลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปจัดแสดงมันจะได้ดูดความชื้น ป้องกันการเกิดเชื้อราด้วยค่ะ แล้วก็จะเท ไม่มากนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ค่อยๆหยิบ ชิ้นส่วนตัวอย่างที่เราทำการอบ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำการ อบด้วยซิลิก้าทรายแล้ว ชิ้นส่วนตัวอย่างก็จะมีความกรอบความแห้ง เนื่องจากซิลิก้าทรายตัวนี้ก็จะดูดซับน้ำออกจากชิ้นส่วนตัวอย่าง จากนั้นเราก็ค่อยๆใช้พู่กันนะคะ ปัด ซิลิก้าทรายที่ติดอยู่ออกไป จากนั้นเราก็ใช้ ฟอเซต ค่อยๆจัด เรียงลงในขวดโหลให้สวยงาม ต้องระวังเวลาที่เราจัดลงในขวดโหล อย่าให้มันแน่นมากเกินไปนะคะ มันจะดูไม่สวยงาม ค่อยๆแบบ จากนั้นเราก็ทำการปิดขวดโหล แล้วก็ ติดป้ายพันไม้เพื่อที่จะเป็นการบอกว่าพันไม้นี้ มีลักษณะยังไงเราเก็บมาจากไหนใครเป็นผู้เก็บเพื่อที่ใช้ในการศึกษาต่อไปค่ะ แล้วก็ทำทากาวนะคะ แล้วก็ติดเข้าที่ ข้างขวดโหล เมื่อเราได้ชิ้นส่วนตัวอย่างด้วยการทำแห้งด้วยซิลิก้าทรายนะคะเราก็จะนำชิ้นส่วนนี้ไปจัดแสดงในนิทรรศการหรือว่าใช้ในการวิจัยศึกษาต่อไปค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้การทำพันไม้ในวันนี้ หากคุณมีข้อสงสัยหรือต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถ เข้ามาสอบถามได้ที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชสวนสัตว์อุบลราชธานี เปิดเวลาทำการตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ด้านข้างนี้นะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อันที่จริงนะคะ การจัดทำพันไม้ หรือการยืดอายุพันไม้เพื่อใช้ในการศึกษาก็มีหลายวิธีและมีอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการดองนั่นเอง ซึ่งการดองก็จะใช้เอทิลแอลกอฮอล์ความเข้มข้น 70% ในการดอง ซึ่งนิยมใช้ดองตัวอย่างพันไม้ เช่น ผลหรือว่าดอกใบนะคะ เพื่อที่จะรักษาสภาพเพื่อใช้ในการศึกษาและก็วิจัยต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ